ครับผมก็ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเก็บ ไข่เป็ดอี้เหลียง นู่นแม่พันธุ์ นี่มาดูกัน นะครับดู นี่ เลย เราก็จะทำที่เขาไข่เป็นยางแบบนี้นะครับ เฮ็ดอันหมองไข่ให้เขาดีๆนะครับเขาก็มัดไข่ร่วมกันเสียนะครับ มันจะได้ไม่เลอะนะครับสังเกตไข่ก็จะสะอาดขึ้น เวลาเก็บก็ต้องคนบึงนะครับ สะอาด และ ทุกเช้า นะครับผม เดี๋ยว พอเราเก็บไปแล้วเราก็ไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือการลดปัญหาเรื่อง ความสะอาดเวลาเก็บเราก็ต้องควานดูดีๆด้วยนะครับ เลยกับวันนี้ เช้าวันที่31นะครับดู ไข่ก็จะใบประมาณนี้นะครับใบใหญ่นะครับ ดูนี่ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับที่เช้า นี่เลย โอ้ เป็ดอี้เหลียงเลี้ยงง่ายโตไวไข่ ผมใช้คำว่าไข่ดกได้เลยนะครับเป็นไข่ตลอด นะครับ นี่เห็นไหม ใบอย่างนี้ สาวประกอบด้วยมีสาวประกอบด้วย <laughs> วันนี้มีสาวประกอบนะครับ คนเราจะได้เต็มกระคุ โอ้ ใบใหญ่นะนี่ นะครับ โอ้โหทุกเช้า แบบนี้นะครับ ก็จะได้เต็ม กระแป๋งอย่างนี้ทุกเช้า นะครับ เพราะว่าเขาไข่ ดีนะครับไข่ตลอด อันนี้ฟองใหญ่เลยนะครับ ดู นะ ว้าว ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ได้ไปแล้วหนึ่งกระแป๋ง เราไปซองมือที่ถึงนี่นะครับ อันนี้เพิ่งไข่ใหม่ๆเลย ดูขี้อ่ะ ออกมาพร้อมขี้เลย ประมาณนี้นะครับนี่ดู หนึ่งกระแป๋งตอนเช้านี้นะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกคอกหนึ่งครับผม อันนี้คอกนี้ก็ได้แล้วหนึ่งกระแป๋งครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันนะครับเมื่อวานนี้ ผมพาคอกนี้ เมื่อวานผมพาคอกนี้ไปเล่นน้ำนะครับตามที่คลิปเดี๋ยวไปดูที่ว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะลดนะครับ ปิดตัวครับ มาเริ่มตรงนี้เลย สองละ ผลของไก่ต๊อก สี่ ปกติก็น่าจะได้เท่ากันนะครับ ผมพ่นแล้วก็เศร้าหาดีครับพี่น้อง ผมมัก ไข่ผสมนะครับ นี่นะครับยังอุ่นอยู่เลย นะครับ โอ้ อันนี้ไข่เล็กไว้ ครับ นี่ มีไข่สีฟ้าด้วย ดูอีกอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่แล้วก็ไข่ความเนียนๆนะครับ ความหาให้ดี นะครับ นี่ เมื่อกี้ไม่เห็น ผมอยู่นี้โอ้โห สงสัยต้องได้เพิ่ม วงล้อ อีกนะครับเพราะว่าน่าจะไม่เพียงพอ ต่อ พื้นที่ไข่ของเขานะครับ โอ้ สูสีใกล้เคียงกัน นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกว่ามีอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินนะครับ เวลามาเก็บไข่เราจะค่อยๆเดินไปเขาจะได้ไม่แตกตื่น หมดแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้ สำหรับคอกอันนี้จะเป็นคอก ใหม่อายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับ มีอีกหรือเปล่า หมดแล้วนะครับ เขาอาจจะเป็นเพราะเมื่อวานนี้ผมไล่ไป ลงสระนะครับอาจจะมีผลเพราะว่าเขาเหนื่อย เมื่อวานนี้เห็นเลยว่าเป็ดเหนื่อยนะครับกินอิ่ม <laughs> ไล่ไปไม่จุกนะครับ ก็ น่าจะได้สัก 30-40 ฟองนะครับ ก็ผลงานวันนี้ครับสอง กระแป๋งนั้นนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บ นี่ ผลงานไข่เรานะครับ อันนี้คอกใหม่นี่คอกเก่า ก็จะได้ประมาณสักวันละ 80-90 นะครับวันละ 80-90 ฟองแล้วก็เดี๋ยวจะไป ล้างทำความสะอาดส่วนหนึ่งก็เอาเข้าตู้ฟักนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ เอาไปส่งเป็นไข่เชื้อให้สมาชิกนะครับ เพราะว่าเราขายไข่เชื้อด้วยนะครับที่สมาชิกเอาไปฟักเองได้นะครับ ดู ก็ผลงานไม่เร็วนะครับก็ไข่ดกจริงๆนะครับไข่ทุกวันเลยนะเนี่ยไข่ตลอดนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไข่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดตู้ในเดือน เมษายนนะครับ มียอดจองประมาณ 800-900 ตัวนะครับก็จะ เร่งทำการผลิตให้สมาชิกนะครับที่ ท่านผู้ชมที่รับชมที่ช่องนี้แหละนะครับเข้ามาสนใจอยากได้ลูกเป็ดด้วยอยากได้ไข่เชื้อด้วยก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเราด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม